อีกอย่างหนึ่งนะครับ คันสตาร์ทเท้านะครับ ไม่มี ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะวันนี้เดี๋ยวพามาดูลีด125นะครับ สีดำ น้ำตาลนะครับ ก็ลีด125นะครับ มีทั้งหมด3สีนะครับ มีสีดำน้ำตาล แดงดำนะครับ แล้วขาวน้ำตาล นะครับ จะมีสีแดงเท่านั้นนะครับ ที่เป็นพื้นสีดำ บางคนท้ายนะครับบางคนหลังนะครับ เป็นสีน้ำตาลเป็นสีดำนะครับ ส่วนสีน้ำตาลจะมีสีดำกับสีขาวนะครับ ที่เป็นพื้น วางเท้าแล้วก็เบาะนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาเดินดูจุดเด่นคร่าวๆแล้วกันนะครับ หลายๆท่านคงอาจเห็นในหลายคลิปแล้วล่ะนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูด คร่าวๆนะครับ ว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ขนาดยางล้อหน้านะครับ 90/90 นะครับ ขอบ 12ล้อหน้าขอบ 12 นะ ลายเป็นตัว Y แบบนี้นะครับ ล้อก็สีบรอนซ์นะครับ โช้คสีบรอนซ์ เป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับปั๊มเบรกก็จะเป็นสีดำนะครับ ดำเงา ดูเหมือนแกนโช้คมันจะใหญ่เนาะใหญ่กว่าพวกคลิกหรือเปล่า เดี๋ยวผม วัดให้ดูแล้วกันนะครับ คลิปหน้าแล้วกันนะครับ นี่แล้วก็บางโคนหน้าก็เป็นสีดำนะครับ เราก็จะมีสีชุบโครเมียมนะครับ ด้านหน้าแบบนี้แหลมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยดีนะครับ เงาดิ นี่แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวสองข้าง ซ้ายขวาก็จะมีหลอดไฟตัวนี้สามารถเปลี่ยนหลอดได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Honda นะครับ แบบชุบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟ LED นะครับ ด้านล่างเป็นไฟสูง ด้านบนเป็นไฟต่ำนะครับ ขอบไฟด้านบนก็จะมีชุบโครเมียมให้เห็นแบบนี้เลยนะครับเงาเลย สวยดีนะ นะครับสวยดี ก็ระบบเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นดิสเบรกหน้าดำหลังเป็นระบบ combine เบรกนะครับ คือเราเบรกข้างนี้ครับ มันจะกระจายแรงเบรกหลังนะครับ ตัวนี้ข้างซ้ายมือเป็นเบรกหลังกระจายแรงเบรกไปด้านหน้าด้วยนะครับ แต่ไม่หยุดสนิทนะ แค่กระจายแรงเบรกนะครับ ประมาณ ด้านหลัง70ด้านหน้า30นะครับ
Wow!
แล้วก็ระบบเบรกนะครับ สายตรงนี้จะเป็นสาย นะครับเป็นสาย จะมีแม่ปั๊มอยู่ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็กระจายแรงเบรกไปหน้าหลังนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นเบรกหน้าเบรกเดียว ปลอกแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เข้ากับพื้นกับเบาะนะครับ ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นแบบ ดิจิตอลนะครับ แต่เข็มตัวนี้เป็นยังอนาล็อกอยู่นะครับ แต่เป็นใช้ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีระบบ idling stop มีไฟเครื่องยนต์ ไฟเลี้ยวสองข้างนะครับ แล้วก็จะมี ไฟหม้อน้ำไฟสูงนะครับ นี่แล้วก็มีปรับตั้งนาฬิกาได้ด้วยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นระบบสวิตช์ระบบ idling stop นะครับสตาร์ทนะครับ ด้านล่างเป็นสวิตช์สตาร์ทด้านซ้ายมือจะมีไฟสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำแต่ไฟเลี้ยวนะครับ ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมี ที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับ ตัวนี้เป็นแบบกลมมาให้นะครับ ใช้ ที่ชาร์จแบบเหมือนรถยนต์อ่ะ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกุญแจล็อก2ชั้นนะครับ มีกุญแจมาให้2ลูกนะ2ดอกแบบนี้นะครับ เป็นล็อก2ชั้น แล้วก็จะมี เปิดเบาะเปิดถังนะครับ อันนี้คือเปิดเบาะนะครับกดด้านบนนะครับไปดูถังนะ จุดเด่นเลยนะครับ จุดเด่นเลยตัวนี้ นี่ออกด้านข้าง นะครับ นี่เปิดออกมา มันออกข้างนะครับ มีรุ่นแรกนะครับที่ออกข้าง แล้วก็เปิดฝาถังขึ้นมาอย่างนี้นะครับ น้ำมันนี่ก็เติมแก๊ส9195ได้เลยนะครับ แก๊สโซฮอล์9195นะครับ ถามว่า E20 เติมได้ไหมเติมได้นะครับ แต่ว่า ผมว่ามันจะอาจจะมี มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ถามว่าใส่ได้ใส่ได้นะครับ E20 นะครับ แล้วก็จะมีที่แขวน ของแขวนกระเป๋าได้หมดเลยนะครับฉีกออกข้างอย่างนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บสวยงามนะครับ ฝาถังสีน้ำตาล พื้นวางเท้าสีน้ำตาลนะครับ เบาะสีน้ำตาล ฝาครอบด้านหลังนะครับ นี่ครอบด้านหลังก็เป็นสีดำเงานะครับ จับหลังหรือว่ากันตกนะครับ เป็นสีบรอนซ์ แล้วก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้เขียนคำว่า Lead นะครับ LEAD Lead เป็นแบบโช้คโครเมียม เป็นแบบนูนนะครับตัวนี้ นี่โช้คหลังนะเป็นสีดำเงานะครับ ตัวนี้เป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ไม่ใช่โช้คคู่นะโช้คเดี่ยวนะครับ เครื่องยนต์ก็ 125 ซีซีนะครับ ESP Enhanced Smart Power ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ นี่พักเท้าหลังเป็นอลูมิเนียมบอกเลยว่าแข็งแรงแล้วก็พับเก็บแบบสวยมากนะครับ ออกแนวแบบ รถเล็กๆนะครับ แต่ว่ามิติตัวรถผมว่ามันอ้วนมากเลยนะ ใหญ่ใหญ่กว่าคลิกอีกนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ คันสตาร์ทเท้านะครับ ไม่มีมาให้นะครับ คันสตาร์ทเท้า แบตหมดทำไงนะครับเปลี่ยนแบตนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ นี่บางคนหลัง เป็นสีน้ำตาลนะครับ ไฟท้ายเป็น LED ไฟเลี้ยว สองข้างเป็นหลอดมีไส้นะครับ นี่แล้วก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนด้านล่างให้ด้วยนะครับเป็น LED เหมือนกัน ก็ใครอยากนะครับซื้อ กล่องเก็บหมวกกล่องเก็บของด้านหลังสามารถซื้อมาใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าทาง Honda นะครับเจาะ รูยึดมาให้พร้อมนี่แบบนี้4รูเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อขาเพิ่มนะครับ ทาง Honda ทำมาให้เลยนะครับ ท่อนะครับกันร้อนท่อก็จะเป็นสีดำตัดด้วยบรอนซ์ ตัวนี้แคทอยู่ที่ ปลายนะครับตัวนี้ เนี่ยแคทอยู่ในนี้นะครับ ไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆเนาะรุ่นใหม่ๆแคทอยู่ที่คอท่อนะครับ ขนาดยางล้อหลังนะครับ เบอร์100/90นะครับ10 นิ้ว โอ้เล็กมากนะครับ ล้อขนาดล้อเล็กมากนะครับแล้วก็เพิ่ม ขนาดยางขึ้นมานะครับทำให้เกาะถนน ได้ดีนะครับนุ่มด้วยนะครับขนาดยางใหญ่ ล้อเล็กยางใหญ่นะครับดู นี่บอกเขาเป็นสีน้ำตาลแบบเรียบกับแบบจุดๆนะครับ เย็บลายตัดกันแบบนี้เลยสวยงาม นี่ดูใต้เบาะแถมนะครับใหญ่มาก บอกเลยว่าใหญ่มากนะกล่องอยู่บล็อก ใครซื้อไป เก็บของเก็บอะไรบอกเลยว่าโคตรใหญ่นะครับใหญ่กว่า ADV ใหญ่กว่า PCX นะครับ พอๆกับ Forza เลยนะ วางหมวกกันน็อกได้2ใบนะครับ นี่แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ50 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ประหยัดเท่ากับ PCX นะครับ ใกล้เคียงน่าจะเท่ากันเลยแหละนะครับ50 กิโลเมตรต่อลิตร ด้านนี้ก็จะเป็น หม้อพักน้ำนะครับเวลาเราใช้รถตอนเช้าตอนอะไรครับให้เรา ดูหมั่นดูนิดนึงนะครับบางทีหม้อน้ำมันแห้งนะครับเราเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับเราไม่ต้องเปิดดูด้านล่างนะครับเพราะว่ารถ รุ่นนี้นะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับต้องเช็คน้ำบ่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ให้มันอยู่ช่วงนี้ก็โอเคนะครับ ถ้ามันหายมันขาดมันเกินยังไงก็มันเกินนะมันจะระบายออกทิ้งให้เรานะครับแต่ว่าถ้ามันขาดนะครับให้เราเติมนะครับดึงยางขึ้นมาแล้วก็เติมได้เลย วิธีเช็คหม้อน้ำนะครับ นี่ใต้เบาะก็จะมีสมุดรับประกันมาให้ด้วยนะครับ นี่ลีด125แล้วก็จะมีสมุดรับประกัน มีคู่มือการใช้นะครับก็เครื่องยนต์รับประกัน3 ปีนะครับหัวฉีดรับประกัน5 ปีหรือ 50,000 โล นี่ในกล่อง ในถุงเครื่องมือนะครับ จะมีบล็อกหัวเทียนนะครับ ไขควงนะครับสองอย่าง สองอย่างไหม สองอย่างนะครับ ไขควงบล็อกหัวเทียนแค่นั้นเอง โอ้ทำมาให้โคตรเท่นะครับ ใส่ถุงมาให้อย่างดี ให้มาสองอย่าง อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูตารางการผ่อนเลยนะครับ จุดเด่นก็ประมาณนี้นะครับ ดูตารางการผ่อนนะครับ ราคาตัวรถนะครับ ตอนนี้ จากที่เปิดตัว55,500นะครับ ตอนนี้เป็น56แล้วนะ ก็เปิดตัวใหม่ๆนะครับ55,500นะครับ ตอนนี้56แล้วนะครับ นี่ใช้เงินดาวน์ล้านก็ประมาณ10,000ส่ง12งวดก็4,660นะครับ24งวดก็2,745นะครับ36งวดก็1,970ไฟแนนซ์2,993 บาทนะครับ36งวด ใช้เงิน9บาทนะไฟแนนซ์นะครับ เบอร์โทรครับไลน์เฟซก็สนใจลองทักมาดูครับ มีทั้งหมด3สีมีดำมีแดงมีขาว ครับผม ก็ใครอยากดูรุ่นใหม่รุ่นไหนรุ่นใหม่ตารางการผ่อนรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับผม ลิ้นรัวๆวันนี้ลิ้นรัวๆ